สองผัวเมียท้องทิพย์รับทราบข้อกล่าวหาแจ้งความเท็จที่สภ.เมืองสุพรรณบุรี
ข่าวประเภทคนชอบสร้าง
สร้างเรื่องเหรอ สร้างอะไร
เรื่อง
นั่นไง
ปั้นน้ำไม่เป็นตัว
โอ้โฮ
<laughs> ระวังนะครับเป็นอุทาหรณ์ นะครับบอกว่าตนเองนั้นคลอดลูกแล้วก็ลูกไม่แข็งแรงส่งโรงพยาบาลไปเสร็จปั๊บลูกตายแล้วก็เอาไปที่วัดลูกนั้นนะครับเตรียมจะเผาอยู่แล้วปรากฏว่าไปรับมาไม่เจอครับไปแจ้งความกับตำรวจในที่สุดแล้วตำรวจแจ้งความจับครับนี่สองสามีภรรยานายเกรียงไกรสุพีทรัพย์แล้วก็นางสาวกรกนกเพิ่มหิรันครับ
อืม
สองสามีนะครับนี่นะขึ้นโรงพักที่สุพรรณบุรีครับเขาเรียกว่าท้องทิพย์ท้องทิพย์สมัยเด็กสมัยปัจจุบันเขาเรียกนะ
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเสื้อดำๆนะครับกรกนกเพิ่มหิรันนี่นะผู้เป็นภรรยาบอกว่าดิฉันนะครับนี่นะตั้งท้องสุดท้ายนี่ครับมีปัญหาเรื่องของท้องไปคลอดที่โรงพยาบาลบางปะมาลูกไม่ค่อยแข็งแรงส่งไปโรงพยาบาลอื่นในที่สุดแล้วลูกตายนะครับนี่นะส่งไปโรงพยาบาลอื่นคือโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชแต่ลูกตายพอไปส่งไปที่วัดนี่นะเตรียมที่จะเผาครับปรากฏว่าลูกหายก็เลยแจ้งโรงพักนะครับขึ้นมาพบกับตำรวจในที่สุดแล้วตำรวจเขาไปดูแล้วบอกโอ้ยต้มคนเนี่ย
ค่ะ
แจ้งความจับเลยครับนี่นะ
อ้อ
แจ้งความเท็จว่าสองสามีให้การเท็จแต่ภรรยาบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับสามีไม่เกี่ยวนะแต่ดิตัวดิฉันเองดิฉันสงสารสามีเหลือเกินเขาอยากจะมีลูกแต่เรื่องราวจริงๆนี่ครับนี่ฉันนี่มีท้องจริงแต่ปรากฏว่ามันแท้งก่อนด้วยงั้นนะครับมันเป็นลักษณะก้อนคล้ายๆกับแฝดนี่นะ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับก็ไม่ได้บอกใครเลยเนื่องจากว่าเกรงสามีจะไม่สบายใจนะครับนอกจากว่าสามีต้องการมีลูกในที่สุดแล้วนะครับเรื่องราวมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนี่นะก็เลยปิดบังเอาไว้หมดเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องก็ไปแจ้งความกับตำรวจในที่สุดแล้วงานเข้าถูกแจ้งความจับเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบสร้างเรื่องแล้วก็ปั้นน้ำเป็นตัวเขาจึงบอกไงครับว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้คิดก่อนทำ
ใช
สุด่ท้ายเป็นไงฮะงานเข้า
แทนที่จะได้เป็นแม่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาไปแล้วโดนแจ้งความนะคะสามีก็เจ็บหนักกว่าเดิมคิดว่าจะมีลูกแล้วตอนนี้ก็ยังจะต้องเป็นผู้ต้องหาไปด้วยนะ
ครับ ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง